ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับบิวอีกแล้วนะคะใน biiwbiiw ชาแนล โอเคค่ะ เราก็หายไปนานมากแบบมากๆที่เราไม่ได้อัดคลิปนะคะ วันนี้เราก็จะอัดคลิปมา unbox นะคะ ซึ่งของสิ่งนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าคิดแล้วคิดอีก คิดเป็นเดือนเป็นปีว่าแบบจะซื้อดีไหม หรือจะไม่ซื้อหรือจะซื้อหรือจะไม่ซื้ออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ตัดสินใจซื้อนะคะ ก็ นี่ของสีนั้นก็คือ 1 2 3 ตะดา ชาแนลนะคะชาแนลนั่นเองนี่ ก็ กัดฟันซื้อเบาๆนะคะ ก็ราคาก็ อยู่ในช็อปตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ 5,300 ฟรังนะคะ โอเค เราจะมาแกะกล่องดูนี่คือตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้แบบแกะกล่องแกะอะไรเลยนะ จะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะ ก็ชาแนลเนาะ ผูกโบให้เรียบร้อยสวยๆงาม
Yes.
เราจะเอากล่องออกมาเลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ย นี่ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาแกะกัน นี่เอาโบออกก่อนหนึ่ง แกะถุงกันค่ะ อุ้ย เป็นอะไรที่แบบว่า กว่าจะตัดสินใจซื้อคือถามคนรอบข้างหลายๆคนว่าแบบซื้อดีไหมเพราะมันราคาสูงมากเหมือนกัน ซื้อดีไหมหรือไม่ซื้อดีซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วอะอยากได้อยู่แล้วว่าใบนี้อยากได้มาก แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อพอปีนี้ก็คือเพราะว่าไอ้ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ยังไม่ซื้อดีกว่าอะไรอย่างงี้พอตอนนี้เราก็แบบ manage อะไรต่างๆทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็เลยแบบโอเคตัดสินใจซื้อซึ่งตอนที่ไปช็อปตอนแรกอ่ะเขาไม่มีอะไรสีทองเขามีอะไรเงินแล้วแบบก็เลยบอกเขาว่าแบบขอแบบหาดูอีกรอบได้ไหมว่ามีสีทองอะไรทองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากได้สีทองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอสุดท้ายมาก็เป็นใบสุดท้ายในช็อปแล้วนะคะบิวซื้อที่ช็อปเจนีวานะ นี่มาดูกันเลยค่ะ ขอกล่องอย่างดีนะคะ นี่ เขามีถุงให้ด้วย
Yes.
เรียบร้อยมีถุงให้โอ๊ยแบบนี้ นี่ถุงของเขา วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ตะดา อุ้ยทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือ Chanel 19 นะคะ ใบนี้เป็นใบที่แบบว่าเราอยากได้มากๆแล้วเป็นอะไหล่ทองนะคะ ซึ่งโอเค อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรารีวิวแล้วก็ unbox นะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
Yes.
เป็นกระเป๋าใบที่2นะ ที่เป็นของ Chanel เพราะใบแรกเป็นของ Gabrielle นะคะ เป็น Chanel นี่แหละแต่ Chanel Gabrielle ก็โอเค แล้วเรามาเก็บกล่องก่อน เดี๋ยวจะมาเปิดข้างในให้ดูกันนะ โบ นี่นะคะ ให้ดูก่อน อันนี้เป็นไซส์ small นะคะ ไซส์เล็ก small นะคะ สวยมาก เป็นหนัง นี่ สวยมาก
Wow.
นี่นะคะ ก็นี่เราสามารถถือแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มันจะมีสายยาวอยู่ข้างในนะคะ เรามาเปิดกัน โอเค บิวถือว่ากระเป๋าเป็นแบบใส่ของได้เยอะพอสมควรอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเป็นไซส์ medium อ่ะ มันจะใหญ่มาก มันจะใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ พอเปิดกระเป๋าปุ๊บข้างในก็จะเป็น ก็คือเนี่ยโล่งๆต่างๆนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บก็ มีซิปอยู่ข้างในนะคะ นี่จะมีซิปกระเป๋าซิปอยู่ข้างในหนึ่ง แล้วก็ นี่จะมีช่องข้างหลังด้วยนะคะ ช่องข้างหลังของกระเป๋านี่ ไว้ใส่
Wow.
ได้ ก็คือบิวคิดว่ามันใส่ได้เยอะพอสมควรนะ ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเลย แล้วก็สวยมาก สวยมากจริงๆ นี่ เวลาเปิดกับปิดก็แค่หมุนคลิกตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือปิด เดี๋ยวจะสะพายให้ดู นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าสะพาย สวยมากเลยอะ แล้วก็เราก็ถือแบบนี้ก็ได้นะ ถือแบบเนี้ย ถือแบบนี้ก็ได้ สวยมาก ชอบมากนะคะ นี่ใบนี้ Love มาก อยากได้มานานแล้ว อยากได้ตั้งแต่ตอนราคาที่แบบยังไม่สูงขนาดเนี้ย แต่ตอนนี้คือราคาก็พุ่งไปสูงมากเหมือนกัน แล้วก็ที่ตัดสินใจซื้อ ก็คิดว่าแบบปีหน้ามันน่าจะขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอเคกัดฟันซื้อในราคานี้ยังดีกว่ามันขึ้นสูงไปกว่านี้อีกนะคะ นี่สายเขาก็จะเป็น3สีนะ ก็เป็นสี เงิน สีทอง แล้วก็นี่เขาเรียกว่าสีอะไรอะ นั่นแหละ ไม่รู้ก็หนังเขานุ่มมากเลยนะคะ หนังเขานุ่มมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดู แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรอยง่ายหรือเปล่า ไม่น่าจะเป็นรอยง่ายนะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ จบคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ Unbox ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ เพราะเดี๋ยวยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพิ่งแกะกล่องไปเมื่อกี้เลย ก็เดี๋ยวถ้าลองใช้แล้วดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวจะกลับมาบอกให้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ลาไปกับน้อง Chanel 19 นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้บิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย